ติดไอ้ติ๊บไว้ที่มันไม่กระเถิบออก ติ๊บติ๊บติ๊บเถิบให้ขอภาพหน่อยค่ะ
ประมาณนี้มันจะฝนไม่สาด
ไม่อยากเปิดหลังคาไว้เปิดหลังคาไว้ใบไม้มันจะลงอ่าง
เอาตัวนี้ให้เสร็จแล้วตัวนี้แล้วเราสั่งเสามาแล้วเราต่อนี่เลยนะ
เอาอย่างนั้นเลย
ถ้างั้นเนี่ย
เพราะเราต้องการถ้าเราอย่างนี้เราต้องการ
ถ้าเราไป
ทำหลังคาเผื่อฝนฟ้ามันตก
ตัดได้ไหม
เพื่อให้มันสูงขึ้น
ใช่เพื่อให้มันชันขึ้นอีกหน่อย
ตัดเข้าไปเลย
เพื่อให้มันมีความ
ตัดไปเท่าไหร่
อย่างนั้นน่ะมันพอไหว
ก็อย่างนั้นก็ได้เพื่อความสวยงามแล้วก็ลองมาเล็งดู
ถ้างั้น
ด้านนี้ทำที่หลังทำด้านนู้นก่อนเสาหลุมมาทำตรงนี้เลยไม่งั้น
คือ turn กับอีตัวบน turn อยู่ข้างล่างนี้เลย
ต่อ
เหมือนโน่นนะพี่ก็เหมือนต่อนั่นแหละก็เหมือนมันก็เหมือนต่อนะเนาะ
ว่าแก้ไขทัน
ก็แก้ไข
ก็ดีถ้าเกือบไม่เดินมานั่นเนี่ย
ไม่
เพราะว่าอย่างตรงนี้ผมยังอยากจะเทเลยเนี่ยแต่นี่รถหนักมันเข้ามากเราจะได้มีที่จอดเยอะไม่ต้องกลัวมาได้เลยครับสวนกันได้สบายเข้าออกสะดวกนะ
พี่พูดเชิญชวนคนที่อยากจะมาร่วมงานวันเกิดหลวงปู่ครบ 85 ปีตรงเนี้ยค่ะมีอะไรบ้างคะพี่
วันที่ 10 ก็งานมุทิตาหลวงปู่ก็จะมีการส่งน้ำหลวงปู่ด้วยฮะ เพราะว่าพระอาจารย์ติ๊กพระอาจารย์อุทัยวัดป่าห้วยลาดท่านเป็นเจ้าภาพฝ่ายสงฆ์ก็จะเอาพญานาค ที่เคยส่งหลวงปู่เทศมาส่งน้ำหลวงปู่ด้วยครับ ผมก็ถ้าใครมานะผมคิดว่า จะแจกวัตถุมงคลให้ทุกท่านนะตอนส่งน้ำเสร็จแล้วเนี่ย ก็บอกหลวงปู่ไว้แล้วครับ ครับผม
ไอ้ตรงเนี้ยเราขยายทางเนี่ยคือในส่วนของการเจรจากับชาวบ้านนี่เราทำยังไงบ้างคะพี่
ก็ต้องไปติดต่อเจ้าของที่นาก่อนนะ ว่าจะขอขยายลายทางนี่จะว่ายังไง ถ้าเขาจะเอาตังค์เราก็จะให้ไง แต่ปรากฏว่าเขาไม่เอาแล้วครับเขาบริจาคให้
ค่ะตรงนี้นี่เป็นเนื้อที่เท่าไหร่คะพี่ที่เราขอมาทำขยายทาง
ที่ขอออกมานี่ก็ประมาณเม็ดหนึ่ง
เม็ดนึง
อาจจะเกินบ้างครับ
ค่ะ
ขอฝั่งละเม็ด
ค่ะ คือตรงนี้หลักๆเลยคือชาวบ้านเขามีความเต็มใจให้เลยใช่ไหมคะ
ครับเต็มใจให้ครับผม
เพราะส่วนหนึ่งเขา
เพราะว่าบางคนก็เช่าที่อยู่ที่ทำนาอยู่แต่ว่าคนทำนาก็ให้ทั้งที่มีข้าว ที่มีข้าวเนี่ยเขาก็ให้เลยเนี่ย ทำไปเลย
เพราะว่าคือเหมือนว่าเขาก็ศรัทธาหลวงปู่อยู่แล้วใช่ไหมคะพี่
เขาทำไปเลย เพราะว่าตอนงานจะได้สะดวกเนี่ยตอนงานวันเกิดหลวงปู่เนี่ย
ค่ะตอนนี้ทางวัดมีการขยายหรือว่าพัฒนาตรงส่วนไหนไปแล้วบ้างคะพี่
ก็มีตรงนี้มีหลายที่ มากงานเยอะหลาย ด้านหลังก็เปิดด้านหลังแล้วเพื่อจะให้รถลงไปจอดตอนงานมุทิตาหลวงปู่เนี่ย ในทุบกำแพงออกไป 2-3 ช่องเดี๋ยวผมก็ต้องเอาดินไปถม ใกล้งานหลวงปู่
ก็คือพูดง่ายๆว่า บารมีหลวงปู่เนี่ยที่อยู่ได้ มาสร้างก็ศรัทธา
เสียพ่อมาแล้ว
ก็คืออย่างนี้ก็ เราจะต้องทำให้เสร็จก่อนงานปีใหม่ งานใน2 ปี
พยายามเสร็จทุกวันทุกวัน พอผมต้องใส่ จะต้องเทดินลงไปอีก
อันนี้ที่ตรงไหนคะพี่บริเวณนี้ทั้งหมดเลยปะ
นี่ฮะจะทางนู้นจากตอนนี้ซื้อแล้วทางนู้นฝากฟางเหมืองไปทางนู้นอ่ะที่แนวนี้แนวเป็นแถวเนี้ย
อ่าฮะ
วิชาเราจะลงได้ไง
ต่อไปก็พังออกฮะ
อ๋อ
ผมถึงไม่ใส่ศิลาแรงตรงด้านหลังนะใส่ด้านหน้าก่อนเพราะว่า
อ๋อ
เขาลง
เรามีว่าต่อไปเราซื้อที่ได้เราต้องพังตัวนี้ออก
อืม
ก็เลยมันพังง่ายไม่ยากแล้วตรงเนี้ย แมคโครดึงปุ้งก็ลงแล้วครับ
อ๋อ คือตรงนี้ก็คือเป็นที่ติดกันกับทางวัดเลยเนาะ
ครับติดวัดเลยครับ ที่ติดวัดสมัยก่อนที่ผมซื้อ มันจะวิ่งตามนี้ไง
อืม
แต่ตอนนี้ที่มันจะวิ่งยาวไปนี่ ยาวความยาวไปเหมือนนิ้วมือนี่
ค่ะ
สมัยก่อนมันจะติดอย่างนี้
อืม
สมัยก่อนมันจะติดแบบสองแปลงสามแปลงติดอย่างนี้แต่ต่อไปมันเป็นอย่างนี้มันทิ่มไปอย่างนี้มันเลยต้องซื้อหลายแปลงสองแปลงสามแปลงเนี่ย
อืม
ยาวไปทีนี้
คือใครตอนนี้คือใครที่อยากจะร่วมทำบุญ ซื้อที่ดินกับหลวงพ่อลีก็คือยังสามารถโอนเงินเข้าบัญชีได้เรื่อยๆใช่ไหมคะพี่
ได้ ครับได้ครับเพราะยังไม่พอครับก็ได้เท่าไรก็ทยอยซื้อไปเรื่อยๆฮะ
อืมวัตถุประสงค์หลักของเราก็คือขยายพื้นที่วัด
ครับ
สร้างสำนักปฏิบัติธรรมรองรับพระสงฆ์แล้วก็ประชาชนที่อยากจะมาปฏิบัติใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ ครับ ครับแล้วก็ มีโครงการเดี๋ยวก็จะขุดสระถมดินขึ้นมาให้ดีแล้วก็จะรู้สึกว่าหลวงปู่อยากจะได้เจดีย์
อ๋อ
จะสร้างเจดีย์พุทธคยา
เป็นชื่อไปพ่อนะที่
อ่านก่อน
อ่านค่ะอ่านค่ะ อ่าน
อ่าน
ลงพร้อม
อ่า
ครับ พร้อมด้วยครอบครัว
ครับ
ขอถวายเงินจำนวน 45,000 บาทเพื่อซื้อที่ดินขยายออกไป
สาธุ
นี่
ขยายออกไป
อาจารย์เอานี่ถวายปู่ค่ะ